มีแกงเห็ดเนาะ แกงเห็ด นี่คือศูนย์อาหารเนาะ มาพอดีช่วงเขาพักเที่ยงนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้พามาเดินสีลมนะคะตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลยนะคะ แต่ว่าคนเขาก็ออกมาเดินกันเยอะแยะเลย 11 โมง 11:30 อ่ะประมาณเนี้ยแต่คนก็เดินเยอะเลย เราจะเดินไปซอยละลายทรัพย์นะ ตามเขาเข้าไปเห็นน้องๆเขาเดินในนี้น่าจะมีอะไรทานอ่ะ จะเป็น ศูนย์อาหารเหรอ ตึกแต่ละตึกของสีลมเนี่ย <laughs> เขาก็น่าจะมีอะไรขายเยอะเนอะเห็นน้องๆก็เดินมา เดินไปตึกนู้นมั่งตึกนี้มั่ง คือสมัยก่อนเรียนหนังสือสีลมอยู่แถวสีลมเนี่ย แต่ตอนนี้มัน เราก็ไม่นานๆถึงจะมาทีนึง ตามเขาไปนะไปเดินกันมาเขาไปทานอาหารกันที่ไหนอะข้างบนก็มีนะ อยากจะรู้ว่าเขาไปทานอาหารกันที่ไหน เพราะว่าตรง เนี่ยเราก็ต้องเดินตามมาไป สวยนะ มีดอกไม้ด้วย หอมจังเลยเข้ามาในนี้ เข้าไปตรงไหนกันไปทานอาหารเนี่ยเราตามเขาไปเนาะ เดินตามน้องๆเขาไปเพราะเขาไปหาอะไรทานเนาะแถวเนี้ย เห็นไหมคนเยอะไหม แล้วก็เข้าไปนู่น ไป อันนี้ลูกชิ้นทอด <laughs> อ๋อเขาก็มาทานตรงนี้เนอะ โจ๊กบางกอก ข้างในเป็นโรงอาหารนะคะ ปอเปี๊ยะปู อันนี้ทะลุไป สีลมเอ้ย ซอยละลายทรัพย์ได้นะ พอดีช่วงนี้พักเที่ยงด้วย อันนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะ เมื่อกี้เรากินอิ่มแล้วอะ ข้าวเหนียวมะม่วง ก็อยากทาน ขนมจีน มันทะลุตามน้องเข้ามานะอ๋อมันทะลุได้ทะลุมา ซอยละลายทรัพย์ได้อันนี้ศูนย์อาหารเนอะ ไม่ได้เดินมาเดินนานมากเลยอ่ะ ก็เลย มันมีซิกแซกซิกแซกเนอะ เดินทะลุกันได้ค่ะ หาอะโวคาโดทานดีกว่า กินข้าวเหนียวแล้วมันหวานเจี๊ยบเลย เหนียวม่วงอ่ะ อาหารน้ำอะโวคาโดทาน ตอนนี้พอดีเขานักพักเที่ยงนะคะ เจ้านี้ขายดีอ่ะซาลาเปา ซาลาเปาลูกเล็กอ๋อ เป็นช่วงที่เวลาเขาพักเที่ยง
สวัสดีค่ะ อร่อยอร่อย
ค่ะ อันนี้หมี่คุกเนี่ย น้ำมะนาวน้ำเลมอน น้ำพริกปลาทู วันนี้เคบับ ที่นี่80เนาะ ที่นี่เขาขายเสื้อถูกอ่ะ150เลยเหรอ ของทานของชาวออฟฟิศนะ อันนี้แกงเห็ดเนาะ แกงเห็ด ทางใต้ นี่คือศูนย์อาหารเนอะ เพราะเดี๋ยวนี้คนเยอะกว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนมาใหม่ๆไม่ค่อยมีนะตรงเนี้ยที่ทำใหม่ นี่ทอดมัน แต่ มาพอดีช่วงเขาพักเที่ยงนะคะ คนก็จะเยอะหน่อย ตอนนี้อยากทานอะโวคาโดมากกว่าอะโวคาโดปั่น เดี๋ยวเดินหาก่อน ขอ อัลมอนด์ถุงเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้จะเป็นไซส์200เลยค่ะ
ไซส์200ไซส์ใหญ่ ไม่เท่า เอาไซส์ S ได้ป่ะคะ ค่ะจืด เก็บทอด ร้านทอดขายดีนะพวก เกี๊ยวทอดแล้วก็ไส้กรอกทอดขายดีมาก คนชอบของทอดเนอะ เนี่ย อันนี้ขนมจีบ ดูขายดีแล้วคนเยอะ ของทอดคนลุม ค่ะ ที่นี่เขาเดินกันไปเดิน เจ้านี้น้ำขายดี มีชาไข่มุกชาเขียว ฮะเขาเดินกันไปเดินกันมาข้ามฝั่ง ถ้าอยู่ที่ใกล้ๆที่เขาทำงานเขาจะไม่ทานนะ เขาจะเดินมาที่ละลายทรัพย์บางคนซอยละลายทรัพย์ที่ทำงานอยู่แถวนั้นเขาก็จะมาเดินซอยพิพัฒน์ ตอนนี้เราก็จะถึงถนนคอนแวนต์เนาะ มาดูตรงเส้นนี้เขาก็ขายของกันเยอะนะคะ ตรงนี้จะมีกล้วยทอดอร่อย โรตีกล้วยทอด เจ้านี้ขายดีขายอะไรอ่ะ เย็นตาโฟเอาขายก๋วยเตี๋ยว ขายอาหารตามสั่งเนาะ เดี๋ยวไปหากล้วยทอดก่อนเนอะ มีส้มตำแน่ อ๋อขนมจีนมีส้มตำ ให้เราโดนย้ายมาอยู่ตรงนี้ ก็จะมีเผือกไหมอ่ะ มีเผือกไหมคะ
มีครับลูกค้าทำอะไรครับเผือกล้วนหรือว่าอะไรครับ
เผือกกับกล้วย
เผือกกล้วยเนาะ
ร้านนี้ก๋วยจั๊บก็คนเยอะ ของทอด
ใช่ไหมใครอยากมาตุมัน
แต่ดีทุกเจ้าเพราะว่ามันเป็นเที่ยงอะ เราจะจอดเจ้าไหนดี ร้านก๋วยจั๊บหรือบะหมี่ ก๋วยจั๊บหน้าตา ส้มตำ จ้า นี้ถ้ามาเที่ยงไม่มีที่นั่งนะคะ ไม่เคยได้นั่งนะคะต้องก่อนเที่ยงหรือว่าหลังเที่ยงนะถึงจะมี นะคนต้องรอนั่งนะไม่มีคิวนั่งนะคะ จะไม่มีคิวเลยคนต้องรอยืนอ่ะ นี่ยังมีที่นั่งนะตรงนี้ยังคน คือได้นั่ง เตี๋ยวน่องไก่คอนแวนต์ เข้ามารับอากาศเย็นๆเนาะข้างนอกร้อนมากร้อนแบบร้อนมากๆ แก๊ปมารอเยอะเลยขายอะไรอ่ะ ชา ข้างนอกร้อนนะเข้ามาที่ตึก มีงานด้วย งานอะไรมีของขายกระตุ้งเลย เขาขึ้นเดินขึ้นเดิน งง ข้างนอกตรงนั้นก็จะขายพวกน้ำทั้งหมดเลยนะบริเวณตรงเนี้ย น้ำลดราคาข้างบนเขาก็จะเป็น BTS นะคะ เป็น BTS ที่คนขึ้นคนลงได้ ตรงเนี้ยมาทีไรอะน้ำขายดีมากเลยอะ น้ำขายดีจริงๆนะ พวกน้ำเครื่องดื่มชง ก็อยู่นะคะ อันสลัดเฮลตี้ โอ้ นี่สีลมคอมเพล็กซ์ค่ะ ข้างบนเป็น BTS นะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ห้างสีลมคอมเพล็กซ์นะคะ เราต้องได้แล้ว น้ำมัทฉะ ผสม น้ำมะพร้าวเนอะ